ใครยังโสดและเบื่อการปัด Tinder ฟังทางนี้ค่ะ วันนี้จะพาไปซื้อความรักอัดกระป๋องแบบนี้ โอ้โห เลือกได้ใช่ไหม ไหนเล่าสิมันคืออะไร ที่เห็นอยู่นี้นะคะ มันเหมือนตู้กดน้ำธรรมดาธรรมดาเลย ซึ่งมันก็เหมือนจริง ๆ แหละ แล้วมันก็ตั้งอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นดินแดนตู้กด ซึ่งมีตู้กดแบบสารพัดชนิดบนโลกใบนี้เลย แต่ล่าสุดค่ะ เขาเอาเนื้อคู่มาใส่ตู้แบบนี้ให้ทุกคนกด สนนราคาอยู่ที่ 3,000 เยนหรือประมาณ 800 บาทจ้ะ สงสัยใช่ปะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนคู่เรา สเปคไหม สูงขาวหล่อหรือเปล่า ซึ่งพูดเลยนะจ๊ะ ไม่รู้จ้ะ ทุกอย่างมากับดวงนะคะ ซึ่งเขาบอกแล้วความรักมันก็มากับดวงอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็ลุ้นกันไปค่ะ แต่อันนี้ลุ้นด้วยการเสียเงินด้วยนะจ๊ะ เขาบอกว่าที่กระป๋องเนี่ยค่ะ จะมีเขียนว่าผู้หญิงเนี่ยกระป๋องสีชมพู ผู้ชายกระป๋องสีเบจนะคะ กระป๋องผู้หญิงก็จะเขียนว่าฉันอายุ 25 อยากเจอฉันไหมอยากแต่งงานกับฉันหรือเปล่า หรือกระป๋องอันนี้อาจจะบอกว่าฉันอายุ 30 ยังโสดอยากเจอฉันไหมอ้าวแล้วยังไงต่อ สมมุติว่ากิฟอยากเลือกกระป๋องเด็กหนุ่มอายุแค่ 12 นะคะ เราก็เลือกออกมา <laughs> โอ้ยไม่ได้เนาะภาคผู้เยาว์ สมมุติว่าเราเลือกกระป๋องเด็กหนุ่มค่ะ อายุสักประมาณ27แล้วกันอ่ะ27 28นี่คือรอดแล้วใช่ปะใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะได้คุยโดยตรงนะคะ ที่กระป๋องเนี่ยเขาจะมีเบอร์กามเทพเอาไว้ ก็คือเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทที่คิดไอเดียปิ้งอันนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ เราต้องติดต่อผ่านเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ คือเราก็จะสามารถพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นที่ปรึกษากับเราได้เป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ ไม่แน่ใจนี่ใช่หน้าตาเจ้าหน้าที่หรือเปล่าคะทุกคนต้องลองโทรเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเราแบบคุยแล้วคิดว่าถูกอกถูกใจกับคู่เดทที่อยู่ในกระป๋องของเราเนี่ยนะคะ เขาก็จะติดต่อให้ค่ะ แต่พอตอนไปเดทปุ๊บเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมานะ เป็นค่าคงค่าข้าวค่านัดพบอะไรอยู่ประมาณ 3,000 บาทจ้ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะแหม หลายคนอาจจะแบบพี่กิฟต์แล้วถ้ามันตกล่องป่องชิ้นแหม love love กันจริงๆ จะเป็นยังไงคะ ก็เข้าขั้นวิวาห์ค่ะ แต่ถ้าวิวาห์เนี่ยต้องคิดให้ดีนะคะ ถ้าตกลงเจอกันรักกันผ่านเจ้ากระป๋องแห่งความรัก ต้องเสียค่าบริการอีกเกือบ 100,000 บาทสำหรับการแต่งงานวิวาห์กัน เขาเรียกว่าเป็นการจัดหาที่เสร็จสรรพนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยค่าใช้จ่ายนั่นเองนะจ๊ะ หลายคนก็บอก เอ๊ะ มันก็ไม่แฟร์เหมือนกันนะ เสียตังค์ไปก่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าในกระป๋องที่จะได้เนี่ย มันตรงสเปคหรือเปล่านะคะ อันเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ เขาบอกว่าโซเอาทุกกระป๋องนะคะ ขายเกลี้ยงมาก